เปิดภาพล่าสุดครอบครัวคณารส รู้เลยทำไมเวียร์เรียกเมียว่าน้องชาย คุณแม่วิกกี้ พีมนต์ญา เปิดภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาววัย1 เดือน และภาพพร้อมหน้าครอบครัวมาให้แฟนๆ ได้ชม ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก ต้าวิริน จอมทะเล้นกับป๋าป๊าแสนน่ารัก ขณะที่ทางด้านคุณสามีเวียร์ ศุกลวัฒน์ ก็ได้เปิดภาพควงแขนภรรยาไปกินข้าวนอกบ้าน พร้อมกับโพสท่าหน้าแบ๊วๆลงอินสตาแกรมส่วนตัวและเขียนแคปชั่นบอกว่า พาน้องชายมากินข้าวครับ